สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านค่ะ พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์มีโอกาสผ่านมาที่ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วหรือว่าชลประทานบ้านผือนะคะ ทุกคน หน้าแล้งๆน้ำก็จะลดนะคะ น้ำลดก็ตอผุดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะเชิญชมไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือพายนะคะ ที่เห็นอยู่นู่นนะคะ ก็จะ มี คุณตาคุณยายหาปลานะคะเพิ่นสิตกเบ็ดหาปลาตลอดนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ส่วนที่เห็นเนี่ยดูนะคะ ทุกคนเนาะ ดูว่าน้ำลดขนาดไหนนะคะ อันนี้คือบัวหลวงบัวหลวงหรือบัวโป่งนะคะลุงทิพย์สิเป็นคนมักดอกบัวนะคะนะสวยสวยนะคะนี่เห็นบ่ ดอกบัวถึงจะเกิดจากตมแต่ก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะ มี ความสวยงามในตัวเองนะคะ แล้วก็คนก็จะนิยม เอาไป ไหว้พระนะคะ ทุกคนนะคะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ รุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ เป็นตางมหอยอยู่ได้จ้ะเป็นตางมหอยเป็นตาอัน หาปลาอยู่นะคะเนาะ นี่นะคะ ลุงทิพย์ก็เอามาฝากมาตอนทุกคนทุกท่านนะคะ เชิญชมไปนำกันเด้อพี่น้องอันนี้คือ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วหรือว่าชลประทานบ้านผือนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะสถานที่แห่งนี้ เวลาน้ำขึ้นนะคะ เดือน 12เฮาก็ลอยกระทงนะคะ นี่ละจ้ารถหลายนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนี่ก็เฮาก็สิใส่น้ำอยู่ห้วยแก้วนี่ละค่ะ เป็น น้ำประปานะคะ เพื่อจะส่ง เพื่อสิได้ไป ใส่อุปโภคบริโภคใน ครัวเรือนนะคะ ในอำเภอรัตนบุรีนะคะ รวมทั้ง อำเภอสนมนะคะ ทุกคน เชิญชมไปด้วยกันนะคะ ลุงจิบก็มากมากมาบัดได้กะแบบว่าเพิ่นก็มีเสน่ห์ของเพิ่นนะคะ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนี่ก็จะประมาณนั้นนะคะ เนาะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ เพิ่นก็บ่ได้ขุดลอกจักเทื่อเนาะคันแม่นขุดลอกนี่ ก็ คงจะบ่ตื่นเขินปานนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเวลาหน้าน้ำก็ โอ้ ลึกอยู่นะคะ เจ้าเบิ่งขอบขอบเด้อน่ะเห็นบ่สิให้เบิ่งนะคะนู่นเห็นไหมคะเนาะ กะดูติล่ะเบิ่งติล่ะนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะ หนองไหนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันเนาะเบิ่งติล่ะพี่น้องจ้า เนาะ บัวหลวงจ้าเบิ่งเพิ่นก็ยังเกิดอยู่ได้พี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะจ้าเนาะ รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ นู่นนู่นนู่นเป็นผักแว่นนะคะ ผุ้นเรือพายหลายอยู่นะคะ เรือสำหรับหาปลานะคะ ทุกคนทุกท่านจ้า รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ขอฝากบ้านหลังน้อยๆ เป็นกำลังใจให้บ้านของข่อยแหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะมีบัวหลวงนะคะ หรือว่าบัวโป้งเนาะ ก็จะมีผักกระเฉดน้ำด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีผักแว่นด้วยนะคะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือ ปื้ย เรือพายนะคะ สวยงามจ้ะพี่น้องจ้า สวยงามมากๆนะคะ บรรยากาศก็ดีดีได้พี่น้องจ้า อากาศก็ค่อนข้างฮ้อนเนาะ นั่นเห็นบ่จ้ะ นี่คือ กระเฉดน้ำ หรือว่าไม่รู้จะเป็นกระเฉดหรือกระฉูดนะเนี่ยนะคะ แดงๆ กลัวจะเป็นกระฉูดจังเลยนะคะ ผักตบชวานะคะ ผักตบชวาหรือว่าโป่งเนาะ อยู่บ้านรุ่งทิพย์สิเอิ้นโป่งนะคะ นี่เห็นบ่ ดอกเพิ่นสีม่วงๆ สวยนะคะ ม่วงอ่อนๆนะคะ ทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะ นู่นผักแว่นนะคะ ผักแว่นนะคะ ต้นนั้นก็สิเป็นอันกกนะคะ เรือนะคะ เรือพายหลาย จอดเรียงกันหลาบสาบอยู่พี่น้องจ๋านะคะ อันนี้ก็คือผักแว่นนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าเพิ่นอยู่ในน้ำนะพี่น้องจ๋า เก็บผักแว่นไป เก็บผักแว่นไปแจ่วป่นได้อยู่นะคะ เก็บผักแว่นไปแจ่วป่นได้สบายเลยนะคะ นี่ รุ่งทิพย์ว่าสิเก็บอยู่เนาะ เก็บผักแว่นไปแจ่วป่นเนี่ยนะคะ เก็บบ่นอ เก็บบ่นอนะคะ พูน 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 เรือพายก็พายไปนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งติล่ะจ้า เชิญชมไปนำกันนะคะ นะคะ รุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนพี่น้องแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ